สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พามาทำผัดขี้เมา ตอนนี้เราผัดพริกแกงอยู่นะ ผัดพริกแกงได้ที่แล้ว เติมน้ำลงไปสักนิดนึง เติมน้ำลงไปเพื่อไม่ให้ก้นกระทะติด เดี๋ยวเราจะใส่หมูลงไปนะคะ ผัดขี้เมาหมูนะวันนี้ เดี๋ยวเราจะปรุงเครื่องลงไปเลย เราปรุงเครื่องลงไปแล้วนะคะ เครื่องที่เราปรุงก็มีน้ำมันหอย ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะ ก็จะค่อยๆผัด ค่อยๆผัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องลงไปเลยนะคะ เครื่องผัดขี้เมา ก็จะมีกระชาย พริกชี้ฟ้าแดง พริกไทยอ่อน แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ หอมมากเลยนะคะ ตอนนี้ กลิ่นหอมเครื่อง ปล่อยให้เขาเดือดอีกนิดนึงนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจและรับชมนะคะ แซ่บนัวครัวเมืองสิงห์เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ตักข้าวสวยร้อนๆมารอเลย สาวเมืองสิงห์จะเอาไปเสิร์ฟให้ถึงที่เลยนะคะ วันนี้นำเสนอเมนูผัดขี้เมาหมูนะคะ ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ